ศิลปินแกรมมี่ถ่ายปกอัลบั้มโปรเจกต์พิเศษ Calling Love สอง วางแผนต้อนรับเทศกาลแห่งความรักปีหน้า โกมิเตอร์แซกแมน นัทศักดาธรอุ่นเครื่องซ้อมก่อนขึ้นประชันศิลปินแจ๊สระดับโลกในซิลเวอร์เลสแจ๊สเฟส สองพันสิบสอง นางเอกใจบุญแพนเค้กเขมนิจเปิดตัวโปรเจกต์การกุศลร่วมทำบุญกับน้องหมีฉลอง สิบสี่ ปีเท็ดดี้เฮาส์
เริ่มกันด้วยข่าวนี้กันเลยนะคะ ถ่ายปกอัลบั้มพิเศษ Calling Love ทู ค่ะ ของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ค่ะ ที่เป็นการรวมตัวกันของ แปด ศิลปินคุณภาพนะคะ จะมีใครบ้างนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับว่าข่าวนี้นะคะ รับรองได้ว่าต้องมีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
โพสท่าหล่อเท่เก๋สวยกันแบบไม่มีใครยอมใครเพื่อถ่ายปกอัลบั้ม Calling Love ทู โปรเจกต์พิเศษของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ที่สานต่อความสำเร็จจาก Calling Love เพลงรักรอสายเมื่อ สอง ปีก่อนค่ะสำหรับเหล่าศิลปินนักร้องคุณภาพอย่างปีเตอร์คอปไดเรนดัน จักชวิน เอ็มอรรถพล รุจ ศุภรุจ วัชราวลี และนักร้องสาวหนึ่งเดียวโรสซิรินทิพย์แต่ที่ดูจะเซอร์ไพรส์สุดๆ ก็เห็นจะเป็นหนุ่มบีมกวี ที่ร่วมงานกับแกรมมี่เป็นครั้งแรกหลังหมดสัญญากับ อาร์ เอส รวมถึงหนุ่มต้อนวันธงชัยที่ก็ย้ายชายคามาอยู่ใต้สังกัดแกรมมี่ด้วยค่ะ
ตัดสินใจยังไงก็ตัดสินใจเพราะความชอบแหละเราอยากพัฒนาตัวเองแล้วก็เหมือนแบบ อยากจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ทำงานในรูปแบบหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เหมือนก็ก็ลองดูเป็นประสบการณ์ดีๆอะไรเงี้ยผมว่าอยู่ตรงนั้นมันห้าปีแล้วมันมันอิ่มตัวแล้วอะคือแบบมันทำอะไรมากไปกว่านั้นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคอยากจะลองลองหามุมมองใหม่ๆดูเผื่อเราจะได้ไอเดียทำเพลงที่ที่มันหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเรามาที่นี่หลักๆก็คือเรื่องของงานเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
โดยความพิเศษของอัลบั้มชุดนี้นอกจากจะเป็นการรวมตัวกันของ แปด นักร้องคุณภาพแล้วในส่วนของบทเพลงก็น่าจะโดนใจแฟนๆ ไม่น้อยค่ะ เพราะมีครบทุกอารมณ์รักทั้งสุขเศร้าเหงาซึ้งไปจนถึงตัดพ้อต่อว่าเลยละค่ะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็อดใจรออีกนิด เพราะอัลบั้มเต็มเขาจะวางแผงต้อนรับเทศกาลแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
คือชุดที่แล้วมันก็จะเป็นเรื่องของโทรศัพท์เป็นเป็นใช่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่อัลบั้มนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของ
เสียงรอสายอ่ามากกว่า มุมมอง
เนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะกว้างขึ้นด้วยนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
อืม
มุมมองความรักที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้เจาะจงเฉพาะเรื่องของโทรศัพท์หรือว่าเรื่องของเสียงสายอย่างเดียว
อัลบั้ม Calling Love สองนะครับ ตอนนี้ปล่อยมาแล้วสองซิงเกิล ซิงเกิลแรกก็ของวงวัชรวลี
อืม วัชราวลีค่ะ
ชื่อเพลง Avenue นะครับ
ใช
ส่วนเพล่งที่สองเป็นเพลงผมเอง ชื่อเพลงอะไรอีกนะครับ
เพราะมากจริงค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ แล้วส่วนเพลงที่สาม
โวยเข้าไป
เพลงที่สาม
ยังไม่บอกนะครับตอนนี้นะ
เดี๋ยวรอ
เร็วๆนี้
เร็วๆ
รอ
แน่นอน
นี้เร็วๆนี้
รอฟัง
ค่ะเร็วๆนี้
นะฮะ
รอฟังก็ก็จะเป็นหนึ่งในนี้แหละ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
สักคนนี่แหละ
อัลบั้มเต็มก็เร็วๆนี้
ครับผม
ประมาณประมาณกุมภาค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงของ แปด ศิลปินคุณภาพก็อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเขาด้วย